ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตของอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีใกล้กับหอนาฬิกาเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้น และผมไม่ใช่เจ้าของที่ดิน แต่ผมก็ไม่ใช่นายหน้าครับ ผมแค่เห็นว่าแปลงนี้สวย ก็เลยจะมารีวิวให้ชมกันนะครับหน้ากว้างๆติดถนน ห้าสิบ เมตรครับ ส่วนใครที่อยากเป็นนายหน้า ใครที่อยากซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ โทรหาเขาเลย เบอร์อยู่ตรงต้นเสาไฟฟ้าครับ แล้วก็อยู่ตรงกำแพงนั้นอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะไปถ่ายใกล้ๆให้เห็นเบอร์เขานะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นไม่ชัดนะครับ แต่มาดูความสวยงามของที่ดินแปลงนี้ดีกว่า ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ จะถมเอาไว้แล้วและถมไว้นานมากไม่ต่ำกว่า สาม ปีนะครับ ซึ่งสูงกว่าตัวถนนหลักเนี่ยไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตรนะครับผมนะครับ จากถนนลาดยางด้านหน้า ข้างหน้าเนี่ยครับจะมีไฟฟ้านะครับ มีไฟสว่างสองทางน้ำประปาก็เข้ามาถึงตรงหน้าปากซอยเนี่ยคือถนนเส้นแสงชูโตนะครับเราก็จะมีสระว่ายน้ำถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนบ้านโป่งครับจะรู้จักเพราะว่าตัวผมเองผมก็เคยมาเล่นอยู่นะครับ จะมีสระว่ายน้ำอยู่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับผมครับข้างหน้าปากซอยเนี่ยมีบ้านคนเยอะนะครับ แล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟนะครับเส้นถนนรเก้านะครับผมแล้วก็ตรงด้านเนี่ยข้างหน้าจะมีสระว่ายน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มาบ้านโป่งเนี่ยจะต้องเคยผ่านเส้นซอยนี้แน่ๆนะครับ ซึ่งจะไปออกตรงใกล้ๆกับหอนาฬิกาบ้านโป่งครับ แปลงเนี่ยได้หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เนื้อที่เนี่ยจะอยู่ที่ สอง ไร่กับ ยี่สิบแปด ตารางวานะครับ โดยที่ข้างในเนี่ยเขาจะแบ่งโฉนดเอาไว้ทั้งหมด เก้า แปลงนะครับ ถ้าเกิดว่าจะซื้อเหมาก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบ่งแยกก็ได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตที่เขาทำเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันไหมครับ แต่ต้องบอกว่าเขาจะปิดด้านหน้านี้เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจลองโทรนัดเจ้าของเขาก่อนก็ได้ จะได้เข้าไปดูข้างในได้ แต่ว่าผมอาจจะยอมพลีชีพนะครับ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เนี่ยครับเขาจะเป็นรั้วลวดหนามอย่างเงี้ยเฮ้ยจะเกี่ยวผมไหมเนี่ย โอเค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 ออกมาแล้ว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 โอเค รอดรอดรอดเนี่ยเดินขึ้นมาครับ ข้างในเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้นะครับ มีปลูกข้าวโพด มีปลูกมะม่วงเท่าที่เห็นนะครับผมข้างในเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายขวา โดยที่จะมีถนนอยู่ตรงกลาง ถนนคอนกรีตที่ผมเห็นเนี่ยคิดว่าน่าจะกว้างอยู่ราวๆประมาณสักสิบเมตรเห็นจะได้นะครับ ซึ่งเนี่ยมันยังอยู่ในโฉนดนะ ถ้าเกิดซื้อเนี่ยเราก็จะได้ถนนไปด้วย ใครจะทำที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายเนี่ยทำได้เลย เพราะว่าเขามีถนนคอนกรีตแล้วก็จะมีร่องระบายน้ำเนี่ยครับตัวท่อระบายน้ำก็อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมเราก็อยู่ใกล้กับบ้านเรือนของผู้คนหลังใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะแล้วแปลงเนี่ย ข้อได้เปรียบเนี่ยคือมันถมเอาไว้สูงมากนะครับ แนวเขตชัดเจนนะครับ ก็จะมีกำแพงด้านหลัง ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอะว่าจะแบ่งเป็นทั้งหมดกี่แปลงแล้วนะครับ ก็คุยกับเจ้าของเขาแปลงละเท่าไหร่ก็คุยกับเจ้าของเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะเอ่อไปถ่ายให้อยู่ตรงด้านนู้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยไม่น้อยกว่าแปลงละ แปดสิบ ตารางวานะครับ แต่ว่าทั้งหมด เก้า แปลงเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย สองไร่กับอีก ยี่สิบแปด ตารางวา ความน่าสนใจของมันก็อยู่ตรงที่ว่ามันใกล้กับตลาดมากเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยคือตลาดนะครับ เส้นเนี่ยคือเส้นโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีพวกธนาคารกรุงศรีเห็นป้ายไหมครับเนี่ยผมยืนชี้อย่างเงี้ยอ่ะตรงเนี้ยป้ายเข้าธนาคารกรุงศรีก็ได้ หรือว่าจะเข้าจากซอยทางด้านฝั่งธนาคารออมสินก็ได้ คือทำเลมันดีจริงๆครับ เข้าทางโรงเรียนอุดมก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางถนนเส้นล้อเก้านะครับ แปลงนี้ก็เข้าได้อีกเช่นกัน คิดดูสิถ้าเกิดว่าคุณจะทำเป็นหอพักนะครับทำเป็นบ้านอยู่อาศัย เพราะว่าในเขตของอำเภอบ้านโป่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมืองที่เป็นอำเภอที่เจริญมากๆนะครับ ทั้งตลาดทั้งอะไรก็ตามแต่นะครับ คือสะดวกสบายไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วราคานี้นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้เนี่ยโทรคุยกับเจ้าของเขาโดยตรงนะครับ ซึ่งที่ผมทราบมาเนี่ยเนื้อที่ที่คุณเห็นน่ะที่ถมสูงกว่าแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะเพื่อนบ้านก็ช่วยดูแลแปลงนี้ด้วยนะครับ สองไร่ยี่สิบแปดตารางวาเนี่ยถ้าเกิดใครซื้อเหมาอ่ะเขาเอาไปเลยครับสิบสี่ล้าน ผมรู้มาว่าก่อนหน้าเนี่ยมันราคาอยู่สิบห้าล้าน ตอนนี้ครับคุณได้ราคาถูกลงกว่าเดิมเนี่ยหนึ่งล้านบาทแน่ๆนะครับ แล้วยิ่งไปคุยเจ้าของเอาเองนะครับ ไปต่อรองกันเลย ใครเป็นนายหน้านะครับ ไปหาในทุนวิ่งเข้ามาซื้อได้เลยครับ ไปคุยเรื่องรายละเอียดกับเขาเลยนะครับ ค่าในนงค่าในหน้านะครับ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ผมต้องบอกเลยว่าแปลงนี้ผมไม่เกี่ยว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบ่งซื้อก็ได้นะครับ โดยที่ว่าทั้งหมด สองไร่ยี่สิบแปดตารางวาขายเหมาใช่ไหมครับผมก็อยู่ที่สิบสี่ล้าน มันได้แถมฟรีไปยี่สิบแปดตารางวาด้วย แต่แบ่งซื้อเนี่ยเขาขายไร่ละแปดล้านครับอ่าสองฝั่งเนี่ยอยู่ที่สิบสี่ล้านมาถึงเวลาแล้วบอกเบอร์เจ้าของเขานะครับ ใครเห็นเหมือนกับผมบ้าง เบอร์นี้เลย เนี่ยครับ ขายที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่สองไร่ยี่สิบแปดตารางวารวมเก้าแปลงขายเหมาด่วนนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หก ห้า สาม เก้า แปด เก้า ห้า นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของหน้ากว้างหน้ายาวอ่ะเดี๋ยวผมให้ตอนภาพบินโดรนเนี่ยให้น้องเขาทำให้ จะได้รู้ว่าเออแปลงนี้มันมันสวยดีนะ น่าสนใจจะลองเข้ามาดูเข้ามาโทรคุยกับเจ้าของเขาเองเองหรือเปล่า หรือใครอยากจะพาในทุนวิ่งเข้ามาเนี่ยก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใจกลางอำเภอเมืองบ้านโป่งเลยครับ เพียงแค่สองนาทีนะครับก็ถึงกับที่ดินแปลงนี้แล้ว และที่ดินแปลงนี้ครับก็สามารถเข้าออกได้หลายช่องทาง ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นจากหอนาฬิกาอำเภอบ้านโป่งนะครับ เราขับรถผ่านสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งไปนะครับแล้วก็จะมีซอยที่อยู่ทางด้านข้างของธนาคารออมสิน เราเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับเราก็จะเจอกับแปลงที่ดินของเราที่อยู่ในซอยนั้น หรือว่าใครจะใช้เส้นทางจากที่ถนนเส้นลเก้าก็ได้นะครับ เป็นเส้นทางข้างรถไฟเข้าไปนะครับ ก็จะไปถึงกับที่ดินแปลงนี้ได้อีกเช่นกัน หรือจะเข้าจากเส้นถนนแสงชูโตนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เข้าออกสะดวกมากๆเลยครับ